สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Great Wall Prestige ปทุมธานีนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูเจ้ารถ Haval ซะหน่อย เพราะว่าแบบเห็นในรูปนะ เห็นในโฆษณาทีวีแล้วแบบ เฮ้ยสวยว่ะแบบน่าสนใจอ่ะนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาศึกษานิดนึง แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ามาถึงปุ๊บเนี่ย เออ ใหญ่โตดีอ่ะ อลังการแล้วก็สวยผมว่าผมว่าโชว์รูมเขาดูทันสมัยนะ เออมาแล้วรู้สึกแบบเหมือนแบบมาหาเพื่อน มาหาเพื่อนดูชิลๆดี เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่านะฮะ ผมจะไม่เรียกเซลล์จริงนะเขาเรียกว่าน้อง I am นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอ I am ไหนเนาะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับจะดูรถหน่อย เราเราเราเรียกว่าอะไรน้อง I am เหรอ
ใช่ค่ะ I am ย่อมาจาก Intelligent Ambassador ค่ะ
อะไรนะอีกทีสิ
Intelligent Ambassador ค่ะ
สะกดด้วย
จะขอเปิด Dictionary
เอ้พระเอกของผมหลักๆเลยผมมาดูคันนี้นี่แหละนี่ฮะ
อ๋อมีในใจแล้ว
ผมจะมาดูนี่เลย Jolion คือชอบคือชอบทรงมันชอบความเก๋มันแล้วก็ชอบความแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะคือมันมันดูพอดีอะมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปไม่ได้ดูเทอะทะแล้วก็แบบผู้ชายก็ขับได้คือผมมาขับได้ผมให้ภรรยาขับได้ด้วยเพราะมันไม่ได้แบบใหญ่โตจนรู้สึกว่าโอ้ขับแล้วลำบากลำบนอะไรเงี้ยการขึ้นอันอันนี้ห้องโดยสารเนาะคือการขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นรถเป็นรถ
อืม
Suv รุ่นใหญ่หน่อยอ่ะมันจะต้องขึ้นอย่างนี้ไงมันต้องปีมันต้องมีตัวจับอะไรเงี้ยเออนี่มันเดินขึ้นง่ายตั้งใจมาดูนี้แหละเป็นหลักเลยเนาะหรือว่าพี่ซื้อคันนี้แล้วน้ำหวานแถม
อืมค่ะ
Good Cat ป่ะ
อ่ะหายใจไม่ค่อยสะดวก
ดู
หายใจไม่ค่อยออกเลยค่ะ
ดูกระอักกระอ่วนขึ้นมาทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
เหนื่อยอยู่นะคะ
อ่ะพี่
ค่ะ
สนใจคันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
อธิบายให้พี่ฟังหน่อยเออเพราะว่าพี่อ่ะ
คันนี้
เอาจริงมาดูตอนแรกสนใจรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะตอนนี้คือพี่อยากรู้ภายในละเขามีอะไรยังไงบ้างไหนเล่ามาซิ
อย่างคันที่โชว์อยู่คันนี้นะคะเป็น
ครับ
Haval Jolion รุ่น Pro ก็คือรุ่นรองท็อปในรุ่นรองท็อปภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็เกียร์ก็คือยังคงเป็นหน้าตาเดียวกันระบบความปลอดภัยที่ช่วยประคองพวงมาลัยให้รถยังอยู่ในเลนตอนที่เราแบบเผลอออกจากเลนโดยไม่ตั้งใจอะค่ะก็ยังคงมีเหมือนกันนะคะ
อ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ฮะ
มีระบบ Adaptive Cruise Control เหมือนกันด้วยการสั่งการด้วยเสียงทำได้เหมือนกับ
อ๋อ
Haval H หก คันใหญ่เลยค่ะ
จริงไหมที่เขาบอกมาอันนี้คือพี่หาข้อมูลมานะเขาบอกว่าระบบการสั่งด้วยเสียงของไอ้เจ้า
ค่ะ
Jolion เนี่ยเอ่อถ้าพูดถึงความเสถียรสมมุติว่าตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือเขาบอกว่ามันได้ประมาณแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
จริงๆจะว่าอย่างนั้นก็ได้
เออ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
คือแบบแทบจะทำตรงทุกคำสั่งที่ที่พูดเลยคุณผู้ชมนี่คือผมศึกษามานะจากคนที่เขาลองใช้จริงๆเลยด้วยนะเขาบอกว่าพูดไปเนี่ยคือแบบทำเลยอ่ะไม่มีแบบไม่มีงงไม่มีแบบถามแล้วถามอีกอะไรเงี้ยนอกจากว่าเผอิญแบบคำพูดมันอาจจะแบบเออมันเพี้ยนไปหน่อยเขาก็อาจจะงงใช่ไหมเช่นสมมุติว่าบอกว่าให้เปิดซันรูฟสมมุตินะแต่ว่าคือเราเราพูดไม่ชัดเจนเนี่ยเขาก็อาจจะเปิดให้แค่ม่านไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ อย่างบางท่านก็จะมีหางเสียงให้กับตัวรถด้วยเปิดสรุปให้หน่อยค่ะรถจะไม่เข้าใจคำว่าหน่อยค่ะ
คุณไม่ต้องสุภาพกับเขามาก
ใช่ค่ะ
เออคิดว่าเป็นเพื่อนคนกันเองพอขะปุ๊บงงเลย
ใช่ค่ะ เปิดสรุปให้หน่อย
งงเลยเนาะเออเออเมื่อกี้ที่บอกว่าตัวนี้คือรองท็อป
ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดเป็นตัวท็อปปุ๊บพวกอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนไปเหรอครับ
ใช่ค่ะดีไซน์ภายในจะเปลี่ยนเป็นสี two-tone ค่ะ
อ๋อไอ้ที่พี่เห็นที่มันเป็นสีเหมือนขาวๆเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยป่ะ
ถูกต้องค่ะทำการบ้านมาดีมาก
แล้วก็เป็นคลิปแบบว่าเหมือนน้ำตาลเข้มๆเอ้ยอันนั้นสวยเออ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 
ใช่ค่ะ ใช่ อย่างคันนี้ก็อาจจะยังไม่มีซันรูฟนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในรุ่นท็อปจะมีซันรูฟเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งที่หนูพูดไปนะคะระบบความปลอดภัยทั้งหมดเครื่องยนต์ไฮบริดพันห้าเนี้ยราคารุ่นท็อปอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
หืม
ไม่ถึงหนึ่งล้านค่ะ
เอาแล้วแล้วคันเนี้ย
คันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ
เฮ้ย
save มาก
ไม่ถึงล้านเหรอ
ได้เครื่องยนต์ไฮบริดเลยใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
หายากนะคะไฮบริดราคานี้
ถูกถูกถูกที่ชาร์จเป็นแบบ wireless ด้วยโทรศัพท์
อ๋อถ้ารองท็อปอาจจะยังไม่รองรับ wireless นะคะต้องเป็นรุ่นท็อป
อ๋อเหรอแต่ตัวท็อปเป็น wireless
ใช่ค่ะ
ต่างกันเท่าไหร่นะ
ต่างกันถ้าท็อปกับรองท็อปต่างกันหกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
เฮ้ยงั้นเราน่าจะข้ามไปเล่นตัวท็อปป่ะ
น่า
เออเนาะเพราะว่ามันได้ซันรูฟด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีระบบถอยหลังอัตโนมัติถูกไหมตัวท็อป
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มี wireless charge
ใช่ค่ะ
สามแล้วนะมีอะไรต่างจากนี้อีก
แล้วก็มี ไฟ Head Up Display
ขึ้นจอตรงนี้อีกไม่ต้องมามองตรงนี้สี่แล้วนะมีตรงนี้เปลี่ยนให้เป็นสี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ขาวนวลเนื้อเนื้อนะนะ
ใช่ค่ะ
สวยผมเห็นมาแล้วสวยห้าละเฮ้ยเฮ้ยเพิ่มอีกหกหมื่น
ครบทีเดียวจบ
เอาอันนู้น เอาอันนู้นเอาอันนู้นเอาอันนู้นจองได้เลยป่ะ
อ้าวเราจะเข้าสู่ท่อนฮุกเลยใช่ไหมคะ
พี่คนจริงน้องพี่คนจริง
ยังไม่ทดลองขับเลย
ไม
จองก่อนเล่ย
ไม่ต้องจองก่อนทดลองที่หลัง
ค่ะชอบใจถึงค่ะชอบคนใจถึง
ชอบใจจริงชอบใจจริง
จัดไปเลยค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปลองขับให้ก่อนดีกว่า
โอเคค่ะได้เลยค่ะ
นะเดี๋ยวลองขับดูก่อนว่าสมรรถนะเขาเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆอ่ะผมแอบศึกษามาแล้วแต่ยังไม่เคยลองขับด้วยตัวเองจริงๆเนาะเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยเวลามามาลองขับอ่ะคือที่เลือกที่ผมเลือกสาขานี้นะเพราะว่ามีคนเขาเขาลงเอาไว้ในพวกโซเชียลนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้มันอยู่เป็นเส้นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะมันถนนมันกว้างอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะทางไปเชียงรากถนนกว้างมาก
มันก็จะ เออ ทางมันก็แบบเลนมันจะเยอะแล้วก็มันกว้างมันก็เลยจะลองลองขับได้แบบเต็มที่ผมก็เลยเลือกมาที่นี่นะฮะ
ชื่นใจ <laughs> เป็นเรื่องราวที่ดีของวันนี้เลยค่ะ
เออทำไมจังหวะมีแบบมี <laughs> มีแบบเฮ้อโล่งอก หรือว่าให้จองก่อนแล้วค่อยไปขับ
โอ้โห
พี่คนใจถึงน้อง
เอาให้ทดลองกลับก่อนดีกว่า
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวไปลองขับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาจองเอาล่ะทุกคนครับพอดีคลิปที่ผมถ่ายไว้ตอนที่ไปทดลองที่ศูนย์เนี่ยนะครับมันมีปัญหานิดหน่อย ผมก็เลยมา ขับต่างหากฮะตอนนี้เป็นการขับหลังจากที่ซื้อมาแล้วนะฮะเจ้า Haval Jolion นะครับ คือผมจะบอกว่ามันดีมากนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะ คือจังหวะแบบเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยฮะจังหวะจะแซงรถคันหน้า มันสร้างความมั่นใจให้กับเราอะครับเพราะว่ามันเหยียบขึ้นอยู่นะฮะ แล้วก็พวกระบบเอ่อรักษาความปลอดภัยของเขาคือดีมากๆมันมีระบบไอ้ที่แบบว่า เอ่อห้ามห้ามเบี่ยงเลนอย่างเงี้ยครับคือแบบคือถ้าสมมติเราขับขับอยู่แล้วเพลินอะ เพลินๆอยู่เผลอๆง่วงๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มันจะไปไปล้ำในในเลนเนี่ยเนี่ย ได้ยินเสียงเตือนไหมเนี่ยฮะ มันจะมันจะเตือนเลยแล้วมันจะบังคับพวงมาลัยเนี่ยฮะให้กลับมาอยู่ตรงกลางโดยอัตโนมัติคือห้ามคล่อมเลนเด็ดขาดอันนี้คือระบบอัตโนมัติของเขา เออดีชอบมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือตรงพวงมาลัยเขานะฮะคือคือความฟรีของของตัวพวงมาลัยเนี่ย มันไม่ได้ฟรีเยอะ มันค่อนข้างตามมือนะครับนี่ขนาดผมขับแบบระบบธรรมดานะไม่ได้กดที่ระบบสปอร์ตนะฮะความจริงเขามีให้เลือกเป็นระบบสปอร์ตด้วย อันนี้โอเคเลยอ่ะคือมันตามมือครับคือเนี่ยผมเลี้ยวซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายมันก็มันก็ตามรถเราเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวกระจกหูช้างเนี่ยฮะมันก็มีระบบเตือนด้วยว่าด้านข้างถ้าหากว่าคุณจะแซงออกไปเนี่ยมันมีรถนะมันก็มีทั้งไฟเตือนมีทั้งเสียงเตือนนะครับ ดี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 ชอบชอบชอบห้องโดยสารนั่งสบายนะฮะกว้างนะครับกว้างกว้างไม่อึดอัดเลย ช่วงล่างก็แน่นดีนะฮะ แน่นดีนะครับ เดี๋ยวจะลองเหยียบดูนิดนึงนะฮะถ้าหากว่ามีจังหวะรถว่างหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองเหยียบดูว่า ช่วงล่างถ้าหากว่าเหยียบเร็วๆเนี่ยยังรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับอีกอันหนึ่งที่ที่ที่ดีมากๆนะครับคือเอ่อระบบอัตโนมัติในการ เขาเรียกว่าในการเว้นระยะห่างคันหน้าคันหลัง นะฮะเขาจะแบบมีเตือนเราเลยนะฮะว่าเออคุณใกล้เกินไปแล้วเว้นออกมาหน่อยมันจะได้ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยของ Haval อ่ะคือดีว่ะดีครับขับแล้วสบายใจมั่นใจดีนะฮะเอาโอเคตอนนี้ข้างหน้าผมค่อนข้างโล่งเดี๋ยวผมจะลองเหยียบดูนิดนึงนะ โอ้นี่ไงพุ่งเลยเนี่ยพุ่งเลยเนี่ย แหมได้สั้นไปหน่อยนะฮะ แต่ช่วงล่างถือว่าดีนะ นี่จากการที่เหยียบเมื่อสักครู่นะฮะ นิ่งมาก แล้วก็เหยียบแบบติดเท้าด้วย เออ ดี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  พวกระบบข้างในนะฮะ พวกวิทยุ พวกบลูทูธ พวกระบบคำสั่งเสียงอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคนะ เสถียรดีนะฮะ คือพูดแล้วเขาเข้าใจเลยอ่ะ เออ มันไม่ต้องแบบไปย้ำคำอะไรเยอะมากนะครับ เออ เนี่ย เออ ขับดีอ่ะ เดี๋ยวออกซ้ายดูหน่อย เนี่ยฮะ อ่ะ เออ เนี่ยมันตามมือเลย มั่นใจดีนะฮะ ไปขวา เนี่ยดี เออ ผมว่าโอเค เออ โอเคฮะ ขับแล้วสบายใจ มั่นใจ ปลอดภัยเนี่ย ตอนนี้เขาเตือนผมอยู่ ว่ารถผมเนี่ยไปใกล้คันข้างหน้า เยอะไปนิดนึง เขาเตือนบอกว่าเออถอยมาหน่อยนึง ให้ถอนคันเร่ง เออดี ผมว่าโอเค happy นี่แหละนะครับ ผมก็ทดลองขับให้นิดๆหน่อยๆพอนะ เพราะว่าไม่ได้มารีวิวแบบจริงจังมากนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะรีวิวจริงจังให้ดูอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้ให้ให้ฟังคร่าวๆว่าโดยรวมแล้วที่เราใช้ขับขี่หลักๆอ่ะ มันเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ Suv ที่ปลอดภัย เป็นรถครอบครัวนะครับ เออ แล้วก็ราคาไม่สูงนะฮะ ก็ดีละดีละนะฮะ แนะนำนะครับ ไปลองขับดูก่อนก็ได้ฮะ ตามโชว์รูมของเขานะครับ เอาละครับผมไปลองขับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สมคำล่ำลือเด็ดมากนะคือผมชอบระบบนี้ไอ้ระบบเขาเรียกอะไรนะ
ดึงพวงมาลัยกลับสู่เลนใช่ไหมคะ
เออดีอ่ะ คือแบบผมลองปล่อยไว้แป๊บนึงเนาะปรากฏว่าเขาก็เตือนด้วยนะไม่ว่าจะแบบปล่อยให้มันเอียงไปเอียงมานานมันก็เตือนว่าจับได้แล้วจับได้แล้ว
ใช่
ประมาณกี่วิ
โอ้ยจริงๆจะตอบเป็นวินาทีก็ยากค่ะเพราะมันสัมพันธ์กับความเร็วด้วย
โอ้ อ๋อ มันต้องสัมพันธ์กับความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยดีดีเออขับมันดีด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เวลาจังหวะแบบจะจะจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือรู้สึกปลอดภัย ไม่รู้สึกว่าอันตราย
อืม
คือแบบบางทีแบบเราอยากจะแซงไปไอ้คันหน้ามันขับช้าเหลือเกิน แต่ก็กลัวว่าอีกเลนนึงมันจะสวนมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเราเหยียบปุ๊บเออเขาทำงานทันทีเลยนะ แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งเนี่ย พอเวลาเราถอนคันเร่งใช่ไหม เขาก็จะดึงไปเก็บเป็นระบบไฟฟ้าให้เลย
อ่าใช่ค่ะ
เฮ้ยเจ๋ง เจ๋ง ผมว่า ไม่กินน้ำมันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะตัวรถจะมีการปั่นพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่จะได้ใช้ชดเชยแทนน้ำมันได้ด้วย
จดทะเบียนสมรสครับ
มีเรื่องให้น่าตกใจเสมอนะคะ
มันตีได้สองความหมาย คือดีใจจังเลยกับตายแล้วพี่ เดี๋ยวผัวหนูว่า อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับอ้าวถ้าหากว่าใครสนใจนะฮะ รถของเอ่อ Haval นะ Jolion อย่างเงี้ยนะ มาติดต่อน้อง I am น้ำหวานได้เลยเอาโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ที่ชมคลิปในวันนี้นะฮะ ยังไงก็ผมแนะนำนะ ลองแวะมาดูก่อนนะครับ คือหลาย ๆ คนเนี่ย เชื่อว่าเป็นเหมือนผมแหละ ดูแล้วแบบสวยจังเลย มันดีจริงไหม อะไรอย่างเงี้ย มาลอง